สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาที่หัวหินอีกแล้วครับ มาที่ร้านตอนนี้นะฮะ ร้านครัวคุณแม่อาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยว ถนนหนึ่งหนึ่งสองอันนี้ลงไปหัวหิน ทางนี้มาจากกรุงเทพนะครับ มีร้านค้าย่านนี้ เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน นี่นะฮะนี่นะร้านเขา นี่ผมมานะครับ นั่นเจอเจ้าของร้านกำลัง ปรุงอาหารให้กับลูกค้าอยู่พอดีสวัสดีครับเจ๊ขออนุญาตหน่อยนะครับ อ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพา
อ่าเจ้าของร้านคุณพานะครับ นี่ ก็มีลูกค้าย่านนี้มาทานอาหารกันที่นี่นะครับ นี่โต๊ะเขา เครื่องดื่ม อันนั้นก็ เป็นรายการอาหารก็นะครับของครัวคุณแม่ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ลูกค้าสนใจอยากทานอาหารของอร่อย ก็เชิญได้ที่นี่ ข้างๆกันมี ตู้กดน้ำด้วยแล้วก็มี เครื่องซักผ้า บริการคนย่านนี้ได้ ครับผม จบรายงาน อาหารที่ครัวคุณแม่เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ